เพชรเดือด
ครับ ครับ
โอ้โหนี่เดือดพล่านเลยจริงๆนะครับผมนะพูดถึงเกมการชกในวันนี้สักนิดนึงพอใจมากน้อยขนาดไหน
ครับ ก็อืดหน่อยครับ แล้วก็ไปพลาดแบบพลาดเกมไปแลกหมัดกับแลกศอกเขาครับเขาแม่นกว่าแบบนี้ครับ
อือ
แล้วทีนี้ยกสี่พี่เลี้ยงบอกให้จับเข่าเอาครับ ก็เลยเน้นเข่าหนักขึ้นนิดหนึ่งครับ เอาลูกชัดเจนเอาครับ
เอาลูกชัดเจน
ครับ เรามีอาการถ้าเราไปแลกหมัดแลกศอกเรามีอาการ
นะ
นิดหนึ่งครับ
โอ้แต่คู่ชกนี่ก็ทนทนทายากจริงๆนะ
ทนทนครับเหนื่อยเลยครับวันนี้
โอ้โหเราก็โดนเขาก็โดน
ครับต่างคนต่างโดนครับ
นั่นน่ะสินะครับ
เขาเก่งเก่งด้วยครับ
เพชรเดือดนี่หายไปไหนมาตั้งนาน
พอไอ้คู่ชกถอนไปสองสามรอบครับ แล้วผมมาเจ็บหัวเข่าด้วยครับ
อ่าฮะ โง่
แล้วก็เพิ่งเพิ่งมาเร่งซ้อมได้สิบวันเองครับ
โอ้เร่งซ้อมได้สิบวันเท่านั้นเอง
ครับ
นะฮะ นะครับผมนะแสดงว่า
<laughs> โอเคครับ
ไฟไฟนี้นี่ก็ยังจะมีจุดบกพร่องที่ต้องแก้ไขอีก
มีครับมีต้องแก้ไขไปเรื่อยครับมีกันหมัดกันศอกบ้างอะไรบ้าง ก
อือ็
เต็มที่ครับวันนี้ก็มาอืดนิดนึงครับ
อืมน้ำหนักตัวสักนิดนึงเป็นไงบ้าง
ผมว่าผมปล่อยใหญ่ไปครับอยากต่อยเวทตัวเองมากเลยครับ
เอาเท่าไหร่ดี
เอาร้อยหกร้อยเจ็ดก็ได้ครับ
โอ้ทำไหวเหรอตัวใหญ่เริ่มเลยนะเนี่ย
หรือ ครับถ้า
บอกขอชิงแชมป์ร้อยแปด
ร้อยชิงชิงแชมป์ร้อยแปดก็ได้ครับ
ได้อยู่ไหม
ได้ได้ครับอยากชิ้งอยู่ครับ
เอ ยอยากชิงอยู่เหมือนกันนะโอ้อยากชิงร้อยแปด
ครับ อยากได้สักเส้นครับ อยากได้ของช่องเจ็ดหรือไฟทีวีก็ได้ครับใคร
นะ
เป็นแชมป์ก็อยากชิงเหมือนกันครับ
เออนะครับภาพรวมวันนี้ถ้าคะแนนเต็มสิบให้ตัวเองเท่าไหร่ดี
โอ้ผม สิบก็ได้ครับ <laughs> ครับ
ให้เต็มสิบเลยเหรอ โอ
เพราะว่ายังดีเรามีลูกอึดลูกทนอยู่ครับ
้ อือหือนะครับเชื่อว่าคู่ต่อสู้เนี่ยนะฮะชกวันนี้เสร็จเขาคาใจแน่นอน
คาใจครับถ้า
มีจะมีอีกภาคหนึ่งไหมถ้าเป็นไปได้
ถ้าอยากแก้ผมอยากแก้น้ำหนักผมเลยครับร้อยแปดแต่ว่าเขาน่าจะใหญ่แล้วเขาน่าจะทำไม่ได้
โอ้แต่เขาตัวเล็กกว่าเรานะ
ครับ แต่ว่า ถ้าอยากต่อยผมก็อยากไปวันเหมือนกันครับร้อยสิบผมก็อยากต่อยเหมือนกันครับ
อ๋อนะ
ครับ
แก้มือกันอีกทีได้อยู่นะ
ครับ
ครับผมนะฝากถึง เอฟ ซี แฟนคลับเราหน่อยหายไปนานเลย
ก็ ขอบคุณทุกกำลังกำลังใจครับ ก็ได้ชัยชนะเป็นของขวัญปีใหม่